สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ให้ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ ของวันที่ 1 ธันวาคม ปี 67 นะครับ ก็นี่เป็นแนวทางของรัฐบาลไทย เป็นของบ่าวสารคามนะครับเนาะ เป็นชุด 3 ตัวนะครับเนาะ ชุด 3 ตัวรัฐบาลไทย 3 ตัวบนนะครับ ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม ถ้าใครยังไม่มีชุด 3 ตัวบนนะครับเนาะ บนหลักร้อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ดูของบ่าวสารคามเป็นแนวทางได้นะครับ ว่าใกล้เคียงกับที่ตัวเองหามาได้ไหม หรือว่าใกล้เคียงกับที่ตัวเองทำได้ไหม ก็ประมาณนี้นะครับ แนวทางชุด 3 ตัวบนของบ่าวสารคามนะครับเนาะ คัดมาได้แล้ว จริงก็ได้มาหลายวันนะครับเนาะ แต่ยังไม่มีเวลาลง เพราะว่าลัดคิวให้ฮานอยให้ลาวนะครับเนาะ ให้ขอตำลาวมั่งอะไรมั่งนะครับเนาะ ไม่มีเวลาลง เพราะวันหนึ่งลงได้ 2 คลิปนะครับโดยประมาณ วันนี้ว่างสุดๆก็ได้ 3 คลิปนะครับ แต่น้อยมากครับเนาะ น้อยมากๆ จะได้ 3 คลิป ยกเว้นเป็นวันหยุดนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาเตะบอลนะครับเนาะ ที่สวนสุขภาพลัดหลวง เตะบอลเสร็จก่อนกลับบ้านก็ให้อาหารปลาเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเนาะ อาหารปลา ก็ให้อาหารปลาก็เป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเนาะ ให้เขาอิ่มท้องก็เป็นการทำบุญต่อชีวิตเขานะครับเนาะ ต่อชีวิตสัตว์ ก็หลายคนก็ใช้วิธีปล่อยนกปล่อยปลาก็แล้วแต่สะดวกนะครับเนาะ การทำบุญมีหลายวิธีมาก แล้วแต่ชอบนะครับเนาะ แล้วแต่สะดวก แล้วแต่สะดวก ส่วนน้องนนท์ชอบให้อาหารปลานะครับเนาะ เตะบอลเสร็จก่อนกลับบ้านนะครับ ก็ปลาก็เยอะแยะนะครับเนาะ ให้อาหารเท่าไหร่ก็ไม่พอ โยนไปหาย โยนไปหายนะครับเนาะ เห็นแล้วก็ดีใจนะครับเนาะ บางที่โยนไปไม่ค่อยกินนะครับเนาะ บางที่ไม่รู้เป็นไร เขาอิ่มหรือว่าอาหารไม่ถูกปากก็ไม่รู้นะครับเนาะ แต่ทีนี้โยนไปหาย โยนไปหาย เห็นแล้วก็ดีใจนะครับ เห็นเขากินแล้วก็ดีใจ ก่อนอื่นดูผลงวดที่แล้วนะครับเนาะ ของบ่าวสารคาม ชุด 3 ตัวนะครับเนาะ ชุด 3 ตัวหลักร้อยงวดที่แล้วคาดว่าชนกันเยอะที่สุดเนาะ คาดว่าเป็น 6 เป็น 7 เป็น 8 เป็น 9 นะครับ 6 7 8 9 แต่ชอบที่สุดคือ 678 นะครับเนาะ จับคู่ให้เลย มาใส่ตัวเน้นนะครับ 693 695 675 นะครับ แล้วก็ 793 795 775 นะครับ ถ้า 8 มาก็ 893 895 875 นะครับ แล้วก็ 9 ก็เอาไว้เป็นตัวรองครับ เราไปซื้อคนเดียวหลัก 9 นะครับ รัฐบาลไทยงวดที่แล้วออกมาล่าง 38 บน 221 นะครับ ห่างไกลความเจริญมากเลย แนวทางปีนี้รัฐบาลไทยออกแปลกๆนะครับเนาะส่วนตัวบ่าวสารคามเนาะ รู้สึกว่าออกแปลกๆ เบิ้ลหน้าเบิ้ลหน้าเบิ้ลมั่งเบิ้ลหลังมั่งประมาณนั้นเนาะ แต่ก่อนไม่เคยเป็นปีนี้แปลกๆปีนี้จับทางยากนะครับเนาะ ก็คิดส่วนตัวนะครับเนาะ จับทางยากมากของใหญ่กินยากครับเนาะ ดูที่วันนี้จะเอาคืนได้ไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะวันนี้คัดได้แล้วนะครับเนาะคัดได้แล้ว ใครสะดวกจดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับ ลงให้เป็นแนวทางนะครับเนาะถ้าชอบค่อยลงทุนนะครับไม่ชอบก็ข้ามไป ก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็วันนี้หลักร้อยนะครับคัดมาได้แล้ว มี4ตัวเหมือนเดิมนะครับ4ตัวคัดมา3ตัวเหมือนเดิม ก็มาใส่ตัวเน้นนะครับ ที่เน้นให้ในชุด2ตัวครับเนาะ ชุด2ตัวลงให้ไปแล้วนะลงให้ไปแล้ว เดี๋ยวลงควบคู่ให้ก็ได้นะครับเนาะ คัดมาได้4ตัวชนกันเยอะที่สุดนะครับคือ4กับ6กับ5นะครับ4 6 5ชนกันเยอะที่สุด <coughs> ลองลงมาก็คือ9นะครับตัวเดียว9แต่บ่าวสารคามจะไปจับให้นะครับเนาะมันจะเยอะไป บ่าวสารคามจะซื้อคนเดียวนะครับเนาะ ซื้อไว้นิดๆหน่อยๆกันไว้นะเนาะเผื่อออกไปจะได้ทุนคืนก็ยังดีประมาณนี้ จากการซื้อของบ่าวสารคามนะครับ4 5 6นะครับไอ้4 6 5นะครับเนาะ4 6 5ตามลำดับนะครับ ชนกันเยอะที่สุดนะครับ มาใส่ตัวไหนก็ใส่ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้ที่บ่าวสารคามเน้นให้เมื่อตอนชุด2ตัวนะครับเนาะลงให้ไป ก็คือ4 4 1 4 4 2 4 5 1นะครับเป็นเบิ้ลหน้านะครับเนาะ4 4 1เบิ้ลหน้า4 4 2ก็เบิ้ลหน้านะครับเนาะ เพราะปีนี้หวยรัฐบาลไทยออกแปลกๆนะครับเนาะชุด3ตัวบน2ตัวล่างยังไม่เท่าไหร่ครับเนาะ3ตัวบนออกแปลกๆ แล้วก็ถ้า6มานะครับเนาะถ้า4ไม่ทำงานถ้า6มาก็6 4 1 6 4 2 6 5 1นะครับ แต่ถ้า6ก็ยังไม่ทำงานอีกก็มาที่5นะครับ คือ5 4 1 5 4 2 5 5 1นะครับ9ชุดนะครับทั้งหมดหลักร้อยใครชอบชุดไหนจัดชุดนั้นนะครับใครชอบหลัก4ก็ ใส่หลัก4นะครับเนาะใครชอบ6ก็เอา6นะครับ ใครเอา5ก็เอา5ประมาณนี้ หรือถ้าชอบที่บ่าวสารคามจับคู่ให้นะครับเนาะ แต่ว่าชอบหลักร้อยที่บ่าวสารคาม คัดมาให้ไม่ชอบ ที่บ่าวสามจัดชุดเน้นให้ก็จัดชุดอื่นได้เลยนะครับเนาะชุดอื่น <coughs> ประเทศทางบ่าวสารคาม ชุด2ตัวมี6คู่นะครับเนาะมี41 42 43 51 52 53บ่าวสามเน้นให้41กับ42กับ51นะครับ ถ้าไม่ชอบที่บ่าวสามเน้นให้ก็เหลือ43 53กับ52เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะ ถ้าชอบหลักร้อยอยู่เอามาใส่ตัวที่บ่าวสามเน้นไม่ค่อยแม่นก็มาใส่ได้เลย หรือใส่ตัวไหนก็แล้วแต่ครับเนาะไม่ว่ากันมีตัวกันด้วยครับตัวกัน45ไอ้47กับ57นะครับ ใส่ได้เลย47กับ57บ่าวสามลงควบคู่ให้ครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม ถ้าชอบนะครับ ก็ในบรรดา4หลักไอ้3หลักครับเนาะหลัก4หลัก6หลัก5ที่ให้มาผมชอบที่สุดคือหลัก6กับหลัก5นะครับ ขีดเส้นใต้ให้นะครับ หลัก6กับหลัก5คือ641 642 651 541 542 551นะครับ บ่าวสามขีดเส้นใต้ให้นะครับก็จัดไปครับเนาะถ้าชอบหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะถ้าชอบ ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับชมความบันเทิงเหมือนเดิม แต่บ่าวสามชอบของวันนี้ ถ้าไม่ได้ผิดพลาด ทำงานแน่นอนครับเนาะ มันจะทำงานแน่นอนถ้าไม่ได้ผิดพลาดนะครับเนาะ ขอร้องอย่างเดียวว่าห้ามเบิ้ลอย่างเดียวก็พอครับเนาะห้ามเบิ้ล กลัวพี่เขาเบิ้ลนะครับวันนี้มันสัญจรครับเนาะสัญจร ฝากสัญจรไปด้วยกันนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับเนาะทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ